ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2564 แรม 3 ค่ำ เดือน 3 ปีฉลู คนเกิดวันอาทิตย์ หากคุณทำงานเกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารจะก้าวหน้าดีมาก จะมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือและให้ประโยชน์แก่คุณแบบให้เปล่า อาจได้เดินทางดูงาน เสริมความรู้ในด้านการงานเพิ่มอีกด้วย ส่วนงานด้านอื่นๆ ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนและเอ็นดูคุณเป็นพิเศษ ควรเข้าหาผู้ใหญ่ให้เป็นค่ะ คุณจะรู้สึกว่าการเงินของคุณมีเข้ามามากขึ้น คล่องตัวขึ้น ถึงจะยังมีรายจ่ายมาก แต่ก็มีเข้ามาอย่างไม่ขาดมือ คุณจะเริ่มมีเครดิตทางการเงินที่ดีขึ้น หากมีวินัยทางการเงิน คุณจะยิ่งมีเงินเข้า และมีเงินเก็บมากขึ้นค่ะ คนโสดมีเกณฑ์ประสบกับรักแรกพบ ถูกใจกันตั้งแต่แรกเห็น และมีทีท่าว่าต่างคนจะต่างสนใจกันและกัน แต่ก็ยังสงวนท่าทีอยู่ คนมีครอบครัวแล้ว มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากเด็กในครอบครัว หรือได้ทายาทอันเป็นที่รักมาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความสุขสมหวังในความรัก ความเมตตารักใคร่จากผู้ใหญ่และคนทั่วไป เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันจันทร์ คุณฮึกเหิม กระตือรือร้นในงานเป็นอย่างดี ไม่อยากทำงานติดโต๊ะ ชอบที่จะลุยงานข้างนอกมากกว่า คุณจะได้รับมิตรภาพที่ดีจากเพื่อนร่วมงาน และผู้ที่ติดต่อกันในเรื่องงาน ด้วยเสน่ห์จากรอยยิ้มที่จริงใจของคุณ คุณทำเงินได้มาก จากทักษะและความสามารถที่คุณมี งานที่เป็นเจ้านายตัวเอง จะยิ่งโดดเด่นในการสร้างรายได้ คุณยังมีพลังและน้ำใจในการช่วยเหลือผู้อื่นให้มีรายได้อีกด้วย มีคนถูกใจคุณหลายคนจนเลือกไม่ถูกว่าจะจีบคนไหนดี จึงได้แต่เก็บเอามาคิดมาฝัน จนบางทีก็ช้าไปเสียแล้ว รักใครชอบใครก็อย่าช้า เอาแต่วาดวิมานในอากาศ วันนี้คุณจะโชคดีถ้ากล้าลุยค่ะ คู่รักมีการพูดคุยกันถึงเรื่องของอนาคต สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันอังคาร ใครที่สมัครงานไว้ วันนี้คุณจะยังไม่ได้รับข่าวดี งานที่ทำอยู่จะเกิดการสะดุดติดขัด เพราะความไม่เข้าใจกัน ระหว่างการมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันในระหว่างทำงาน มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน ซึ่งมักเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ต่างไม่ยอมกัน ขอให้มองผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักค่ะ การเงินที่มีปัญหาอยู่ก่อนนี้ จะเกิดการฟ้องร้อง ดำเนินคดี ขึ้นโรงขึ้นศาล ซึ่งคุณจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ระหว่างการถูกโกงให้เสียเงิน ซึ่งจะเป็นเงินก้อนใหญ่ ทำให้คุณปวดหัว คนมีครอบครัวแล้ว อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขดี แต่ควรหันมาสร้างความหวานชื่นให้แก่กันและกันบ้าง มีเกณฑ์ที่คนในบ้านจะเกิดล้มป่วย ขอให้ดูแลกันให้ดี ส่วนคนโสด ทำงานอย่างเดียว เรื่องรักเอาไว้ก่อน ก็โสดไปก่อนนะคะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน ทำงานสบายๆ เพราะคุณวางแผนมาเป็นอย่างดี ทั้งยังได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาอีกด้วย งานที่เกี่ยวกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จะโดดเด่นและสร้างชื่อเสียงให้กับคุณเป็นอย่างมาก งานค้าขายก็สร้าง connection ได้อย่างกว้างขวาง ระมัดระวังการใช้เงินลงทุน เพราะวันนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะถูกโกงเอาดื้อๆหนักเข้าไปอีก อาจจะเป็นคดีความยืดยาวให้ปวดหัว อย่าไปค้ำประกันให้ใคร หรือให้ใครยืมเงินเด็ดขาด รักของคนโสดมีเกณฑ์สมหวังเป็นอย่างดี หรือที่กำลังสานสัมพันธ์จะมีความก้าวหน้าจนถึงขั้นได้ตกลงเป็นแฟนกัน ส่วนคนรัก ครอบครัวก็มีเกณฑ์ที่จะลงขัน ร่วมหุ้น ทำธุรกิจร่วมกัน มีความกระตือรือร้นที่จะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว สีมงคล สีเขียว เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน วันนี้จิตใจหดหู่เศร้าหมอง คุณคาดหวังกับงานสูง แต่มักจะไม่ได้ผลตามที่หวัง ระวังการถูกอิจฉา ถูกใส่ร้าย อย่าสนใจ เพราะเขาจะแพ้ภัยตนเองในที่สุด การค้าขายให้รอบคอบ ระวังถูกโกงได้ค่ะ คุณไม่อยากให้เกิดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น จึงพยายามที่จะตัดรายจ่ายออกให้มากที่สุด บางครั้งก็ไม่กล้าจ่ายในสิ่งที่จำเป็น จึงทำให้เกิดการติดขัดบางอย่างขึ้นได้ วันนี้คุณจะถูกมองว่าเคี่ยว งก แต่คุณก็ไม่สนใจ ขอแค่ไม่ต้องจ่ายเงินออกไป โชคชะตาได้นำพาคุณให้พบกับคนที่เหมาะสมในวันนี้ หากคนโสดได้พบกับคนที่รู้สึกถูกชะตาเป็นพิเศษ ให้รีบสานสัมพันธ์เอาไว้นะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่จะเป็นสัมพันธภาพที่ยืนยาว ก้าวหน้าต่อไป ส่วนคนรัก คู่ครอง เรื่องราวที่เคยระหองระแหง จะกลับกลายเป็นดีขึ้น และมีความเข้าใจกันมากขึ้น ขอให้เปิดใจเข้าหากันค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง ส่งเสริมความกล้าหาญ ความอดทน และมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป เวลามงคล 19:31 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันพฤหัสบดี วันนี้จะอารมณ์เสีย เพราะถูกเพื่อนร่วมงานกินแรง เอาเปรียบ บางคนก็ฉวยโอกาสเอาหน้า ทั้งที่ทำงานน้อยกว่าคุณ และให้ระวังจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง หรือถูกชักชวนให้เข้าไปยุ่งกับธุรกิจที่ผิดกฎหมาย ซึ่งจะมีผลเสียตามมาได้ค่ะ การเงินจะยุ่งยาก วุ่นวาย เพราะชักหน้าไม่ถึงหลัง ปัญหาหลักทางการเงินของคุณ คือขาดการช่วยเหลือจากผู้อุปถัมภ์หรือผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือคุณมาตลอด วันนี้ให้ลองเข้าหาผู้ใหญ่ดูนะคะ และไม่ควรใช้เงินในการลงทุนใดๆในวันนี้เป็นอันขาดค่ะ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับพ่อม่ายแม่ม่ายที่จะเข้ามาผูกพันรักใคร่ซึ่งไม่แน่ว่าอนาคตจะเป็นคู่ครองที่ดีของคุณ เพราะเขาจะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ในทุกเรื่อง อาจเป็นชาวต่างชาติแถบเอเชียก็ได้ ส่วนคนมีคู่ ความรักหวานชื่น มีความสุข โรแมนติก และดูแลกันเป็นอย่างดีค่ะ สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น สีน้ำตาล เสริมความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมการเงินคล่องมือ มั่งคั่งร่ำรวย มีโชคดีทางการเงิน และอสังหาริมทรัพย์ เวลามงคล 12:01 น.ถึง 13:30 น.คนเกิดวันศุกร์ วันนี้ไม่อยากทำงานใช้แรง คุณชอบใช้สมองในการทำงานมากกว่า แถมคุณยังฉลาด และมีปฏิภาณเป็นเลิศในการเจรจาต่อรอง การประชาสัมพันธ์ คุณเข้าได้กับทุกคนในที่ทำงาน และยังเป็นจุดเด่นอีกด้วย อาจจะต้องออกทำงานนอกสถานที่ในวันนี้ วันนี้ให้อยู่นิ่งๆ อย่าเพิ่งใช้เงินในการลงทุน หรือซื้อของชิ้นใหญ่ มีเกณฑ์การถูกหลอก ถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัว จำเป็นที่จะต้องหลีกเลี่ยงคนที่มาชักชวนในการลงทุน หยิบยืมเงิน วันนี้ไม่เหมาะอย่างมากที่จะไว้ใจใครทางการเงินค่ะ วันนี้คุณมีความสุขกับครอบครัว เพื่อนฝูง ความรักสำหรับคนโสด จะพบกับคนที่ถูกใจในงานเลี้ยงสังสรรค์ หรืองานเลี้ยงรุ่น ความสัมพันธ์ในวันนี้เป็นไปด้วยดี สนุกสนาน สมหวัง ได้พบเพื่อนใหม่ๆที่ดีอีกด้วย สีมงคล สีเขียว เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 น.คนเกิดวันเสาร์ มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องโยกย้ายถิ่นฐาน ทำให้อาจต้องย้ายงานที่ทำอยู่ บางคนจะได้เริ่มต้นงานใหม่ใกล้ถึงต่างประเทศ หากสถานการณ์ในงานที่ทำอยู่ไม่สู้ดีนัก ขอให้หยุดอยู่นิ่งๆ อย่าเพิ่งดำเนินการต่อ เพราะมีแนวโน้มที่จะแย่กว่าเดิม ให้รอจังหวะไปอีกสักพัก งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศจะทำเงินให้กับคุณได้มาก อาจมีการร่วมลงทุนกับชาวต่างชาติ ซึ่งจะให้ผลกำไรที่ดีแก่คุณ วันนี้จะมีการเดินทาง อาจต้องเดินทางไปเก็บเงิน หรือการเดินทางจะสร้างรายได้ให้กับคุณ งานที่อยู่ติดที่จะไม่ให้ผลกำไรเท่าที่ควร วันนี้อาจต้องเหนื่อยหน่อยในเรื่องความรัก ยิ่งคนที่คบซ้อนหรือเล็งไว้หลายคน วันนี้จะเกิดกรณีรถไฟชนกันขึ้นได้ ทำให้ต้องแก้ตัวเป็นพลวัน มีเกณฑ์จะผิดพลาดจนไม่เหลือใครสักคนด้วย ระวังให้ดีสำหรับคนที่หลายใจค่ะ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความสุขสมหวังในความรัก ความเมตตารักใคร่จากผู้ใหญ่และคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันออก ส่งเสริมกำลังใจ ความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ความเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 น.ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ